สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ Mitsubishi Pajero Sport V6 ตอนนี้เป็นตอนที่ 2 นะครับ เข็มความร้อนขึ้นเกือบสุดนะครับ ผมจะมารีวิวในการซ่อมนะครับสำหรับรถ Pajero Sport V6 นะครับ อาการของเขาคือความร้อนมันขึ้นนะครับ ก็ดูจากคลิปแรกๆนะฮะที่ผม เปิดฝาหม้อน้ำนะฮะเห็นไหมครับมันจะมีไอน้ำขึ้นมานะครับน้ำมันหายไปนะแล้วก็ ตัวเกหรือว่าตัวเข็มความร้อนนะครับมันขึ้นเกือบสุดนะฮะเหลืออีกนิดเดียวเองนะครับก็สุดนะครับ ผมใช้เวลาในการรื้อสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ฝาสูบออกมา2ฝานะครับฝั่งซ้ายมือแล้วก็ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือจะใส่สลับกันไม่ได้เลยนะครับอันนี้เป็นฝาสูบที่ผ่านการเจียระไนฝาสูบมาแล้วนะครับ ฝาสูบที่ผ่านการเจียระไนเนี่ย เนื่องจากว่าฝาสูบมันโก่งนะครับพอมันโก่งเนี่ย ตัว ระบบน้ำหล่อเย็นเนี่ยมันจะ เล็ดลอดเข้าไปที่ห้องเผาไหม้นะครับซึ่งมันก็จะเกิด แรงดันนะครับ แรงดันที่ว่านี้มันก็จะดันไปที่ ในตัวของหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมันพองลงนะครับ ประกอบกับเวลาเราสตาร์ทเครื่องเป็นเวลานานเนี่ยมันก็จะทำให้ น้ำที่มี ปริมาณของน้ำมันน้อยลงนะครับมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยเดือดนะครับ พอเดือดแล้วมันก็จะ ทำให้มีแรงดันนะครับ เวลา เราเปิดฝาหม้อน้ำมันก็จะมี แรงดันของน้ำเนี่ยดันขึ้นมานะครับ ถ้าเราไม่เปิดฝาหม้อน้ำนะครับมันก็จะพยายามดันออกไปที่ท่อน้ำนะจะสังเกตได้นะครับ บางคันเนี่ยมันจะดันท่อน้ำหลุดออกจากหม้อน้ำเลย นั่นก็แปลว่าข้างในเนี่ย มันมี แรงดันสูงมากนะครับเหมือนกับเราต้มน้ำใน กาต้มน้ำนะครับพอน้ำมันเดือดแล้วมันก็จะมีแรงดันออกจาก ตัวกาต้มน้ำนะครับ รถยนต์ก็เหมือนกันนะครับฉะนั้นเราจะต้องทำการ จัดการเกี่ยวกับฝาสูบแล้วก็จะต้องทำการเปลี่ยนประเกนฝาสูบนะครับ ตัวของ กระเดื่องวาล์วนะเดี๋ยวผมว่าถึงเรื่องกระเดื่องวาล์วนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าฝั่ง เอาตามตัวผมนะครับ ฝั่งขวามือของผมเนี่ยจะเป็นตัว ไฮดรอลิกวาล์วนะครับ ตัวไฮดรอลิกวาล์วเนี่ยจะตั้งวาล์วโดยอัตโนมัตินะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ตัวกระเดื่องวาล์วที่ปรับแต่งได้นะฮะโดยใช้ ประแจเบอร์ 10 นะครับ เป็นการปรับแต่ง ความชิดความห่างนะครับ ของวาล์วนะครับ ตัวที่ผมกำลังถืออยู่นี้เป็นตัว แป๊บน้ำมันนะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อแป๊บ ของฝั่ง ฝาสูบฝั่งซ้ายมือกับขวามือนะครับ ซึ่งจะมี ตัว Solenoid VTEC นะครับ หรือว่า Solenoid MIVEC นะ VTEC ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น MIVEC นะครับ MIVEC เป็นตัวของ Mitsubishi นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะ 4,750 รอบนะครับ ตัว Solenoid VTEC เนี่ยจะถูก คำสั่งจากกล่อง ECU นะครับ สั่งเข้ามานะครับ มันจะมี ไฟบวกไฟลบนะครับ ก็คือ MIVEC บวก MIVEC ลบนะครับ ยิงเข้าไปตัวที่ Solenoid ทำการยก วาล์ว Solenoid นะครับ ทำให้แรงดันของน้ำมันเครื่องนะครับ มันจะ ฉีดผ่านตัววาล์ว Solenoid VTEC เพื่อจะเข้าไปตรงรางของกระเดื่องวาล์วนะครับ ซึ่งเป็น ที่อยู่ของตัว MIVEC นะครับ มันก็จะกดค้างสำหรับฝั่ง ID นะครับ ตัว MIVEC เนี่ยจะทำงานในฝั่ง ID นะครับ ไม่ได้ทำงานในฝั่ง I เสียนะครับ ของ Honda นะครับ บางรุ่นก็จะทำงานในฝั่ง I เสียนะครับ ถ้าเป็น Tech มันจะมี Tech VTEC มีอยู่ 2ชนิดนะครับ คือจะทำงานฝั่ง ID และฝั่ง I เสียนะครับ บางยี่ห้อก็ทำงานฝั่งเดียวนะครับ ก็แล้วแต่เขาจะออกแบบมายังไงนะครับ ส่วน Honda เดี๋ยววันหลังถ้ามีรถเข้ามาผมจะรีวิว ในการทำงานของ VTEC 2 เมตรนะครับ ผมเรียกมันว่า 2 เมตร ก็คือมันทำงาน2 stage นะ ก็คือทำงานรอบ 3,500 รอบ 1 ครั้ง แล้วก็ไปทำงานที่ 4,800 รอบอีก 1 ครั้งนะครับ ตัวของ VTEC เนี่ยก็จะทำงานเป็น2ขยัก 2 ขั้นตอนนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ผมว่า ล้ำหน้ามากเลยนะครับ ในตัวของ MIVEC เนี่ยก็ล้ำหน้าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขา ไปทำงานในฝั่ง ID นะครับ เทคโนโลยีนี้มันมีมานานแล้วนะครับตัว MIVEC นะครับ เพียงแต่ว่า รถ รุ่นที่เอามาขายในเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยมีเอาเข้า มาขายเท่าไหร่นะหลังๆเริ่มมีเข้ามานะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะมีก็แต่เครื่องนอกนะครับแล้วก็รถนอกนะครับสังเกตได้นะ อย่างเช่น Mitsubishi e-Car เนี่ย CB3A CB4A เนี่ยยังเป็นเครื่อง S Single Overhead Camshaft นะ ตัว Double Overhead Camshaft เนี่ยก็ไม่ค่อยมีเอาเข้ามาขายนะ ก็จะมีแต่ พวกเครื่องเมืองนอกนะครับหรือว่ารถ ตัวรถเมืองนอกนะครับก็จะมีพวก MIVEC 16 วาล์วก็คือ 4G93 MIVEC อะไรประมาณนี้นะครับ หลังๆก็เริ่มมีเข้า มาทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะมันก็จะ เป็นเครื่องที่ ทันสมัยขึ้นนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนเป็นเครื่องแบบ ธรรมดานะเครื่องแบบหัวฉีดธรรมดาไม่มีอะไรเลย ยกเว้นเครื่องหัวฉีดเมืองนอกนะก็จะเป็นหัวฉีดแบบ มีเทอร์โบเข้ามานะฮะ เมืองไทยเหมือนรถ เหมือนขายรถแบบ ไม่ค่อยสนใจลูกค้านะบางลูกค้าบางคนเนี่ย เขามีเงินที่จะซื้อ เทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น MIVEC Turbo อะไรประมาณนี้มีทั้ง MIVEC มีทั้งเทอร์โบด้วยคิดดูแล้วกันว่ามันจะขับสนุกขนาดไหนก็ไม่เอาเข้ามาขายนะฮะก็ไปขายที่ต่างประเทศนะฮะเห็น เมืองไทยเป็น เมืองผ่านเฉยๆนะก็คือเอาอะไรมาขายก็ได้นะครับ เอาเครื่องสมัย โบราณแล้วก็มาปรับแต่งเอามานิดนึงก็เอามาขายนะ คนไทยก็เป็นคนที่อดทนมากเลยนะครับ คือเอารถอะไรมาผมก็ซื้อนะผมก็สนับสนุนนะครับเพียงแต่เทคโนโลยี สมัยดึกดำบรรพ์ ก็ต้องขับไปอย่างนั้นนะครับ แต่เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่ผมว่า เป็นเครื่องทันสมัยมากเลยนะฮะ 6B31 เนี่ยเป็นเครื่องที่เยี่ยมมากเลยนะแล้วก็ตัวของ สายพานเราลิ้นเรามาพูดถึงสายพานเราลิ้นนะครับมันจะมีการคล้องไปคล้องมานะเป็นสายพานเส้นเดียวแต่เป็นเครื่อง V6 นะ ทำก็ไม่ยากเลยนะฮะ ลักษณะคล้ายๆกับเครื่อง UZ นะฮะ 1UZ ของค่าย Toyota นะ Toyota จะเป็นเครื่อง 1UZ นะครับ เหมือนกันนะก็จะมีพวกปั๊มน้ำดัมมี่พวกปั๊มน้ำที่ไม่ใช่ปั๊มน้ำจริงนะ จะสังเกตนะปั๊มน้ำอยู่ข้างในนะแต่ว่าตัวที่คล้องผู้เร่ พัดลมฟรีเบสนะหรือพัดลมฟรีปั๊มเนี่ยมันไม่ใช่ปั๊มน้ำนะมันหลอกไว้เฉยๆนะ ตัวของสายพานจะเป็นสายพานเส้นเดียวยาวเลยนะฮะ แล้วก็ mark ก็ดูง่ายๆนะตัว mark ตัวบนก็จะมีตำแหน่งขีดไว้นะฮะเนื่องจากรถคันนี้มีการเปลี่ยนสายพานเราลิ้นมาแล้วนะฮะ มิตซูบิชิเนี่ยเขา fix เขาตรงต่อเวลานะฮะเขาตรงต่อเวลาก็คือ เวลาเปลี่ยนสายพานเราลิ้นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนที่ 100,000 โลนะฮะเลยจากนั้นก็ตัวใครตัวมันนะขาดทันทีเลยนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนของ Toyota ก็ 150,000 โลสำหรับ Toyota Vigo และ Fortuner สำหรับเครื่องดีเซลนะฮะเครื่องเบนซินที่เป็น 2TR เป็นเครื่อง ที่ใช้โซ่ขับ เพลาเหลาลิ้นนะครับ ในส่วนของ Pajero Sport 6B31 ก็จะใช้เป็นสายพาน เส้นเดียวนะไม่มีสายพาน balance นะครับ ผมเคยอธิบายไว้อยู่แล้วนะครับ พวก balance เนี่ยมันเอาไว้สำหรับพวก4สูบนะครับสำหรับ4สูบที่ต้องการเครื่องนิ่งเสถียรนะส่วนเครื่อง6สูบ เป็นตัว V เนี่ย มันจะ ถ่วงของตัวมันเองเลยนะก็คือฝั่งซ้ายฝั่งขวามันจะเท่ากันนะครับ ฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยมี balance นะยกเว้น รถที่เป็น high-end จริงๆก็จะมี balance เข้ามาอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะเขาอยากได้ให้มัน นิ่งเสถียรอะไรก็ว่ากันไปนะครับในส่วนของ V6 V8 นะถ้าเป็นค่าย โตโยต้าเป็นเครื่อง UZ ก็มี balance นะครับ เขา ถ่วง ด้วยฝาสูบฝั่งซ้ายฝั่งขวาเอ้ยไม่ใช่ดิ ถ่วงด้วยเพลาข้อเหวี่ยงนะ เพลาข้อเหวี่ยงมันจะมี เดี๋ยววันหลังผมถ่ายให้ดูเพลาข้อเหวี่ยงนะครับว่า มันขึ้นยังไงนะเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับในส่วนของเพลาข้อเหวี่ยงที่เป็น6สูบแถวเรียงนะครับผมก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับตอนนี้คือกำลังรีวิวในส่วนของเครื่อง V6 นะครับ Mitsubishi Pajero Sport 6B31 ข้อควรระมัดระวังนะครับสำหรับเครื่อง V6 ก็คือท่อน้ำ หลังเครื่องนะครับ ท่อน้ำหลังเครื่องเนี่ยเขาจะเชื่อมเข้าหากันนะครับโดยใช้ท่อเป็นโลหะนะครับไม่ได้ใช้เป็นท่อยางนะครับสำหรับเครื่อง 6B31 นะครับฉะนั้น ตรง ท่อน้ำเนี่ยสำคัญมากเลยนะต้อง ค่อยๆค่อยๆขันมันนะครับเพราะว่าพื้นที่มันจะแคบหน่อยนะครับในตัวของ เครื่อง V6 นะครับ นี่คืออะไรอีกชิ้นหนึ่งนะก็จะมีความสำคัญมากก็คือปลั๊กของคอยจุดระเบิดนะครับ เนื่องจากว่าเครื่อง V6 เนี่ยมัน ฝั่งขวามือซึ่งเป็นที่อยู่ของ สูบ2สูบ4สูบ6เนี่ย ปลั๊กคอยเนี่ยมันจะถูก บังโดยท่อร่วมไอดีนะครับท่อร่วมไอดีเนี่ยมันจะไปบังปลั๊กคอยทำให้ยากต่อการเช็คนะครับว่ามัน ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ฉะนั้นเราก็ควรเปลี่ยนมันก่อนที่ มันจะเกิด ปัญหานะครับเพราะว่าปลั๊กมันแตกนะครับพวกนี้ปลั๊กมันกรอบนะครับเวลาเครื่องยนต์ร้อนเนี่ยมันก็จะเกิดการกรอบได้นะครับผมแล้วที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือสำหรับ มิตซูบิชินะครับเราต้อง ไล่น้ำให้ดีนะครับอย่าให้มันเกิด โพรงอากาศที่อยู่ในระบบ น้ำหล่อเย็นนะครับฉะนั้นเวลาไล่น้ำเนี่ยจะต้อง ใช้กรรมวิธีในการไล่สักนิดหนึ่งนะครับ ต้องค่อยๆไล่มันออกมานะครับยิ่งรถที่มี เชื้อเพลิงที่เป็น LPG เนี่ยยิ่งไล่ยากนะครับตัวนี้เป็นวาล์วน้ำนะครับผมก็จะต้องทำการเปลี่ยน วาล์วน้ำไปด้วยนะครับเพราะว่าสนิมมันจับวาล์วน้ำไปหมดเลยนะครับวาล์วน้ำนี่จะอยู่ข้างหน้าสุดเลยนะครับ อยู่ใต้ ลิ้นปีกผีเสื้อของเครื่อง V6 นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนแล้วเนี่ยเราจะต้องใส่น้ำยาหล่อเย็นนะครับเพราะว่ามันจะไปเคลือบ โลหะที่อยู่ข้างในนะอย่าลืมนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการใส่หม้อน้ำลงไปนะครับและทำการสตาร์ทเครื่อง ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับคลิปนี้ผมจะ รันอิน รถก่อนนะครับสวัสดีครับผม